อ่ะ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเราเด้อ ขาเรามันถูกหอยบาดแม่นบ่ ล้างแผลก่อน ปากแผล เอาสิ่งสกปรกออก แล้ว ปิดไว้ แล้ว ดึงแคปซูลออก ใส่มือ ปิด ความเชื่อของเรา เอาน้ำมาหยอดใส่สมุนไพรจักหน่อย จักหยด เพื่อให้ยามันเข้ากัน แล้วผสมให้เข้ากัน แล้วก็มาป้ายตรงเป็นแผล ยัดเข้าไปในแผลเลย เดี๋ยวมาคอยดูมื้ออื่นเช้ามันจะเป็นยังไง จากแผลที่แดงๆ แต่พอสมุนไพรยัดมันจะเป็นยังไงนะ ยัดเข้าไปเลย อันนี้คือความเชื่อของเรา เรามั่นใจว่าสมุนไพรมันเฮ็ดให้แผลดีขึ้น มันเฮ็ดให้สมานแผล เราถึงได้บอกว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะ กินแล้วจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คิดเบิ่งเอา แค่ใบฝรั่ง มีดบาดมือเราก็เอามาห้ามเลือดยังห้ามได้เลย แล้วสมุนไพร MM เนี่ยสามารถห้ามเลือดได้เต็ม 100% เพราะเราเคยทดลองมากับเจ้าของแล้ว อันนี้เป็นแผลที่ถูกมีดปลายมีดบาด ยัดเข้าไป เบิ่งมื้ออื่นเช้าเป็นจั่งใด หนึ่ง มันจะทำให้แผลหายเร็วขึ้น มือเราใส่ล้าง มือเรานี่ใส่ล้างถ้วย แม่นบ่ จับนั่นจับนี่ เช่นคือล้างถ้วย แผลที่เราเป็นนี่มันสิเซาบ่เร็ว ถ้าเราบ่ทาบ่ ตามที่เราสังเกตนะ ถ้าเราบ่ทาเนี่ย อันนี้คือสารสกัด ถ้าบ่ทา มือที่เฮาล้างถ้วยตลอด เล่นกับน้ำตลอด ซักผ้าซักแพรตลอด มันสิเฮ็ดให้แผลเฮาบ่เซาเร็ว แต่ตัวนี้แผลเราจะดีขึ้นภายใน 2-3 วัน เพราะว่าทดลองเองมากับเจ้าของ ยัดเข้าไป ปากแผลกว้างแค่ไหนก็ซ่าง ยัดเข้าไป บ่ต้องย้าน มีของดีอยู่มือแล้ว นี่เห็นบ่ แล้วแผลที่เคยทามื้อวาน เคยทาเมื่อคืนนี่ เป็นแผลสมานแผลดีขึ้นแล้ว ทาคือเก่า สมุนไพรบ่เบิดก็ต้องทาไว้ นี่แผลหนึ่ง แม้แต่น้ำกัดมือกัดเท้า หรือเชื้อราในมือยัดเข้าไป อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเด้อ ขอโทษขออภัยนะคะที่ยกเท้าขึ้นมา เพราะว่ารูซี่เชื่อในสมุนไพร เชื่อในสมุนไพรที่รูซี่ใช้มาตลอดค่ะ นี่ ถ้าเบิ่งจะมาอัปเดตแผลยามมื้อเช้าให้เบิ่งเลยค่ะเด้อ จากที่มันแดงๆ ข้างใน แผลยามเช้าสิเป็นจั่งใดนะคะเด้อ จั่งมาอัปเดตให้เบิ่งกันใหม่นะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ ตอนเช้านะคะ เจอกันอีก